สวัสดีครับ FC ช่องทุกคนเมื่อนี้ มีแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากครับว่าเลขตัวใด บ่มานำกันเนี่ย มานำกันเนี่ยที่มาได้บ่มาได้ครับมื้อนี้มีแนวทางมาฝาก เพราะว่า ก็มาอยู่ไปนะครับมื้อนี้อยู่ กับพระอาจารย์ ลงมาหาพระอาจารย์ครับไปโทรมาด่วนว่ามีหยังก็ได้เฝ้าขี่รถมาหา อาจารย์ วัดป่าสายเขมรไปแล้วครับ ว่า เลข คำนวณออกมาแล้วว่าตัวใดมาบ่มาตัวใดจัดบ่จัดนะครับ มาหาแนวทางไปฝาก FC แฟนช่องครับ
ลุย
ครับการวัสการครับผม
จ้าเจริญพร
มื้อนี้ก็จะได้มาติดตามแนวทางเลขหลักหน่วยกับหลักสิบ ซึ่งงวดที่แล้วก็เข้าเนาะอาจารย์เนาะหลักหน่วยกับหลักสิบมา
อืม เออ
ฉะนั้นเข้าหลักหนึ่ง บัดงวดนี้จะมาหลักสิบหลักหน่วยเป็นตัวใดนั่นค่อยมาติดตามกันพี่น้อง
อ่า
อ้าวเชิญกันครับผม
เออ ใส่ดุลพินิจเบิ่งเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวอาจารย์สิย้อนสถิติให้เบิ่งเนาะ
ครับจนทีจัก
ย้อนจักงวด
เอาจัก ห้างวดกับพ่อครับอาจารย์
หางวดเนาะ
มันสิยาวโพดคลิป
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้างวด เอาห้างวดเนาะ
ครับผม นะ
จักห้างวด เด้อพากันเบิ่ง FC เฮาเบิ่งเดี๋ยวไปซื้อใส่กันสิเสียเงิน
โอ้บ่ให้ซื้อใช้กันบ่อาจารย์
หนึ่งหนึ่งหนึ่งงวดสองงวดสามงวด สี่งวด ห้างวด
ครับเอาหางวดนะเพราะว่ามันจังไดมันก็เข้าอยู่แล้วล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
เออเอาห้างวดเอาสิย้อนเบิ่ง แต่ว่าอยู่นี่คันว่าบ่มานำกัน คันว่าบ่มานำกันก็บ่มาแต่ว่ามันก็สิมาเป็นได้แค่หลักสิบหลักหน่วย
ครับผม
ไปในเด็กสองตัวสามตัวงวดที่หนึ่ง งวดที่หนึ่งได้มันมีนี่ หนึ่ง สอง สามเนาะ เดี๋ยวเขียนไปก่อนสิอธิบายให้ฟัง งวดที่สองศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่ง งวดที่สามก็หนึ่ง สอง สาม งวดที่ สี่ สาม สี่ ห้า 0
ครับห้าเอาห้างวดเนาะอาจารย์เนาะหางวดก่อน
1 2จ้ะ
ครับแต่ที่จริงก็
หางวด มันเป็นงวดที่6มันเนี่ย
ครับ
งวดที่6งวดมันสีมา
ครับห้างวดงวดที่หกที่จะมา
งวดที่6
พี่น้องคือเรียกหลักนะพี่น้องหลัก
7 8 9เอา
ครับผม
งวดนั่นคันว่าบ่มาน้ำกันบ่มาน้ำกันเนาะ
ครับผม
งวดที่มันได้1 2 3 1 2 3ข้างบนออก068นั่นบ่
ครับผม
068ข้างล่างออก36มันบ่
ครับ
งวดต่อมา ข้างบนออก159 159ข้างล่าง92งวดต่อมา ข้างบนออก308ข้างล่างออก30 งวดต่อมา บนออก597ข้างล่างออก57งวดต่อมา งวดต่อมา ข้างบนออก5 5 5 5 9 7อันนี้เป็น5อ๋อเป็น905นะ905มาวันหนึ่งเนาะ
ครับผม
ข้างล่าง07
เสียงผู้ใดโทรเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ของอาจารย์บ่ ว่าแม่นของพ่อใหญ่นี่
ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน นะ เบิ่งต่อเนื่องมาหนึ่ง มีสายเขา <laughs> ที่ว่าบ่ ไอ้ บ่มานํกัน1 2 3เนี่ยเขาจะไปซื้อบ่มานํกัน เด้อ
โอ้ถ้าหนึ่งสองสามนี่ประมาณกัน
นี่ 1 2 3ไม่มาด้วยกันแต่ว่ามันหักเป็นเลขหลักได้
ครับผม
เขาย้อนไปหางวดเนาะหางวดเพราะย้อนงวดที่6งวดที่6ก็ไม่ค่อยว่ากันไหมเนาะ
ครับ
ที่มันออกมา1 2 3ไม่มาด้วยกันแต่มันติดหลักหนึ่งติดหลัก3มันออก36
อืม ครับผม
แม่นวะ
ครับ
มันสิเป็นหลักเขาได้ งวดที่แรก มันงวดที่2มา901ไม่มาด้วยกันเห็นปะ
ครับ
901มานํกันแต่มันติดเก้าบัดนี้วะ ติด9ออก59กับ 92 เห็นปะ
อืมครับผม
งวดที่ งวดนั้นผ่านไปงวดที่3มัน1 2 3ไม่มาด้วยกันแต่มันติด 3ข้างล่างออก30เห็นว่ามันสิบ่ปักหลักให้เฮาอยู่
ครับผม อื ม
จุ่มนี่สิบ่มานำกัน งวดที่4งวดที่4 3 4 5ได้3 4 5ติด5เห็นบ่ ข้างล่างออก57นั่น
ครับผม
บัดนี้งวดต่อมางวดที่5 012 012ติดหยังติดหลักศูนย์แม่นบ่
ครับผม
ติด0 012ติด0บัดนี้มันออกมาหยัง ข้างบน905เบิ่งหนึ่งอันเด้
ครับผม
บัดนี้ข้างล่าง
งวดที่ผ่านมา
07แม่นบ่
07โอ้ครับผม
นี่ มันสิมาได้จังซี่ บัดนี้งวดนี่งวดสิมานี่เห็นบ่
ครับงวดวันที่16
งวดสิมานี่เฮาสิจับเอาจังไดมันก็สิรู้จักในใจเฮาบัดนี้ติ เฮาสิจับเอาจังไดก็สิรู้จักในใจมันเฮา
จับจังได๋น้อบาดนี้เนาะ
<coughs> เพราะว่าหลักนี่เฮามันมาอยู่แล้วแม่นบ่
ครับผม
ตามที่เลขหลักกันของอาจารย์เฮ็ด อาจารย์ที่เฮ็ดว่านี่เด้อคันเลขที่บ่มานำกันอีกซุมหนึ่ง7 8 9ไม่มาด้วยกัน
ครับผมโม
เบิ่ง7 8 9ไม่มาด้วยกัน7 8 9บ่มานำกัน แล้วก็0 1 2ไม่มาด้วยกัน
ครับผม
เด้
โอ้เอาเลขที่บ่มาด้วยกันหลักหน่วยกับหลักสิบ
แม่นบัดนี้7 8 9ไม่มาด้วยกัน5 6 7ไม่มาด้วยกัน
โอ้ครับผม
เลขเขาบ่มานำกันนี่เนี่ยซุมนี่ อย่าไปซื้อ7 8 9นี่7 8 7 8 7 9 8 7 8 9อย่าไปซื้อ
ครับผม
0 1 0 2 0 0นี่อย่าไปซื้อ
ครับ
5 6 5 7 7 5 5 7อย่าไปซื้อมันภายในเลขชุดนี้สิบ่มานำกัน
อืม
บ่มาเลย ตามที่ย้อนคำนวณเบิ่ง แต่ที่ย้อนเบิ่ง เลขตัวมันสิ บ่มานำกันนี่คือเฮามีความสามารถว่าเฮาสิดึงเลข สิดึงเลขชุดนี้มาเป็นเลขหลักเฮาก็ได้
ครับผม
คือตอนนี้ถ้าดึงออกมาปุ๊บดึงออกมาตอนนี้คือ เลขหลักนี่ที่บ่เคยพลาด มี5มี6มี7นี่เลขหลักที่มันสิเคยมาได้
ครับผม
เลขหลักที่สิมาเด้ ปักด้วยหลัก10กับหลักหน่วย5 6 7งวดที่
ครับ
วันที่16 มีนาเนาะ
วันที่ 16มีนาครับผม6มีนา
16มีนา
65
16มีนา65วันนี้เลขหลักที่เฮามาคัดออกจากนี่ คัดออกจากนี่ก็คืออาจารย์ที่คัดออกมาคือ 9อาจารย์ที่คัดออกมาคือ 8อาจารย์ที่คัดออกมาคือ0อาจารย์ที่คัดออกมาคือ5กับ6
ครับผม ครับ ครับผม
ที่ได้เลข5กับ6หลักนี่เห็นบ่
ครับ
หลักนี่จะได้0ตัวเดียว หรือเฮามัก1เก่าใส่ หลักนี่สิได้8กับ 9หลักนี่สิได้8กับ9บัดนี่
แปดกับเก้าครับผม
เลขหลักที่สูตรที่ว่าคำนวณไว้ เลขตัว หลัก10กับหลักหน่วย ได้5กับ6ฮะ บาดนี้อีกหลักหนึ่ง ได้9กับ0ได้9กับ0ทิมบ่ได้
ครับผม
5กับ6 7กับ9ทิมบ่ได้ บาดนี้7 8 9ไม่มาด้วยกัน0 1 2ไม่มาด้วยกัน5 6 7ไม่มาด้วยกัน5 6 7ประมาณน้ำกัน อีกตัวหนึ่งอันขั้นมาตัวนี้ก็ได้8กับ9แม่นบ่8กับ9อาจารย์คัดออกเอา8กับ9 8กับ9บ่หลายตัวได้บัด
ครับผม
คืออาจารย์ที่จับเอาตัวนี้เลขหลักเลยนี่ เลขหลัก
ครับผม
5 6 7แต่อาจารย์บ่มัก7บัดนี้
อืมครับ
อาจารย์มัก5กับ6
ก็เก็บดอกกันเนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์มัก5กับ 6เป็นนะอาจารย์ให้อาจารย์คำนวณออกมาจังซี่คือมั่นใจนี่เลขหลัก
ครับผม ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นเลขวิ่ง นะ ตัวนี้ก็เป็นเลขวิ่ง เลขวิ่ง เลขวิ่งชนเลขวิ่งนะ บาดนี้เก้ามันชนกัน2ตัวแม่นบ่
ครับผม
8กับ9อันนี้ก็7 8 9แม่นบ่ บาดนี้หลักหนึ่งมันมา9กับ0เนี่ยมา9กับ0มันต้องจับเอา9กับ0ไว้8กับ9จับไว้เอามาใส่กับเลขหลัก เลขหลักเขาคือ5กับ6เนี่ย
ครับผม
เลขหลักเขาคือ5กับ6คันเขาจับเลขก็บ่ได้จับได้ตัวได้บัด
อืม
เขาบ่ได้จับได้ตัวจับเลขคือยืนหา
ยืนห้า
ยืนหาไว้เลยยืนห้านี่
ห้าเป็นหลักสิบหลักหน่วยอย่าง
คันในความมั่นใจนี่คืออาจจะเป็นหลักสิบ
ครับหลักสิบเนาะอาจารย์เนาะ
เนี่ย ว่าที่เป็นหลักสิบ เขาก็มาจับเอาเลยนี่50 5กับ6 จะจับใส่กันเนี่ย
50 ครับผมโอ้ตัวนี้
5กับ 6 5กับ6 5กับ6 7ไม่มาด้วยกัน
ครับไม่มาด้วยกันเนาะอาจารย์เนาะ
แล้วก็5 5 0แล้วก็58
ครับผม
59
ครับผมโอ้ได้สามหาง
นี่ นี่ 3คู่บานนี้คันเขาจับหลัก6 หลัก6นี่60
ครับ
68 69นี่
ครับผม
เรียกที่ได้ซ้ำนี่
โอ้เลขที่ได้อยู่หกหาง
เรียกได้อยู่6คู่ บานนี้ บ่ต้องมาร่วมกันเลยนี่789ผู้ใดไปซื้อ789บ่ต้องไปซื้อ789 012ห้ามไปซื้อ เฮ้ยเอาแต่ผู้มัก
ครับผม
แล้วแต่ FC เขาสิมักแม่นบ่
ครับ
FC เขามักก็ได้5 6 7ไม่มาด้วยกันอย่าลืมว่า5 6 7คือเลขหลักปักหลัก10หลัก10กับหลักหน่วย
ครับ
บนล่าง คือสิเน้นได้แค่หลัก10กับหลักหน่วยบนล่าง เลขชุดนี้ว่าจะไป
จับออกมาได้หกคู่เนาะอาจารย์เนาะ
จับบอกว่า6คู่แต่ว่าคันอีกตัวหนึ่ง มันมีไอ้890ตัวหนึ่งมัน890แม่นบ่089 089นี่คือเป็นเลขเด่นหลักเลยคือกัน เอามาจับใส่5กับ6คันจับเขาขาดอีกตัวหนึ่งมันก็ยัง80เลข6 คู่
เลขครับผม
เป็นเลขอยู่7คู่
ครับผม วันนี้อาจารย์สรุปได้6หาง6คู่
6คู่
ครับ
6คู่เป็น7คู่กับตัวนี้
7 คู่ครับ80
บ้านนี้อันนี้คือนี่ความรู้สึกของอาจารย์ว่า เลขดับ เลขดับของอาจารย์จะดับดูบ่อยู่เนาะแต่เป็นแนวทาง
ครับผม
เลขดับ ดับคือดับตรง2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8นั่น
ครับผม
กันคือเลขดับ เลขดับตัวนี้ขั้นสมมติว่าขั้นตัวนี้เป็นเลขดับ เลขดับปุ๊บ ตัวกลับออกได้คือ 96
ครับ 96
คือเขาจะบอกก็ได้
อ่า
96เขาบอกก็ได้เห็นบ่
มันเลขดับ
8558แต่ว่าขั้นตัวตรงบ่ออก96จังสิบ่ออก85บ่ออกออก58ได้
ครับผมอ๋อตัวกลับ
ออกตัวกลับ
เพราะว่าตัวตรงมันบ่มี
ตัวตรงมันบ่มี
ครับผม
ออกตัวกลับได้แต่ว่าขั้นให้อาจารย์ตัดออก อาจารย์ตัดออกอาจารย์ก็ จักสิมือแม่นบ่แม่นเนาะ
ครับผม
ก็จักสิแม่นบ่แม่น ถ้าอาจารย์ตัดออกอาจารย์สิตัด69ออก
ครับผม
ตัด85ออก
ครับผม
นะ1 2 3 4 5สิเหลือเลขอยู่5ตัวบัดนี้
เดี๋ยวอยู่หาหาง กับ5คู่
เลขอยู่5หาง เลขอยู่5หาง
เอามานี่
เล ขนี่ขั้นหลักที่มันติดมันก็สิได้มา50 60
ครับผม
80แม่นบ่
ครับผม
80 59 68 1 2 3 4ได้เลข5หาง
ครับผม
นี่ได้เลข5หาง เอาไปใช้ดุลพินิจเบิ่ง ใช้ดุลพินิจเบิ่ง ค่าเฮามัก
เมื่อประจำที่ 16 มีนาคม2565
16มีนา มีนาคม65
ครับผม
นี่เฮาเอาไปใช้ดุลพินิจเบิ่ง คันเลขติดศูนย์คือในความมั่นใจก็คือ
อันนี้ก็นี่ให้บนล่างหรือเปล่าครับอาจารย์
ให้ไปบนรางเลย
บนล่างได้ครับอาจารย์อ๋อ
บนรางเลย ให้ไปบนราง
ถ้ามา6ก็ถ้ามาหาหางหาคู่นี่
แมน
มีเลขวิ่ง บ่ครับอาจารย์
เลขวิ่ง
ครับเลขวิ่ง
คันมาหาหางหาคู่นี่เลขวิ่งเนาะ
ครับวิ่ง
เอา เลขวิ่ง เลขวิ่ง
ครับมีตัววิ่งครับ
เลขวิ่งทิมบ่ได้คือ9กับ0
ครับผมโอ้ครับผมนี่ครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
วิ่งเต็มเป่าเลย 9กับ 0ให้วิ่งเต็มที่
นี่ครับมาแล้วครับพี่น้อง
วิ่งเต็มที่บนล่าง
ก็ ครับผม ก็มีอยู่5หาง ก็50 60 80 59 68นะพี่น้องท่านผู้ชม ถ้าจะวิ่งถ้าวิ่งมี9กับ0นี่วิ่ง
แมนวิ่งบนล่างได้เลย
จัดได้พี่น้อง บนล่างได้เลยพี่น้อง
จับจุดคือ10กับหน่วย ได้คือ10กับหน่วย
ครับผม
ได้แค่10กับหน่วย
ครับผม
9กับ0 นั่นล่ะ
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่คือแคปหน้าจอไว้ได้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้
9 กับ0
เลขหลักหน่วยกับหลักสิบจับประกบคู่กันแล้ว
จับคู่กันแล้ว
ได้ห้าคู่
ได้หาคู่
ถ้าจะวิ่งให้วิ่ง9กับ0มีวิ่งพร้อมพี่น้อง วิ่ง9กับ0
แต่ว่าคันให้มัก สิมัก80กับ59
กับ59โอ
แมน้
พี่น้องบาดนี้เอาวงกลมให้พร้อมพี่น้อง นี่วงกลมให้
มัก 50กับ 59นี่คันเลขติด0
ครับผม ครับ
คันเลขติด9เรียนได้ มีเท่านี้ที่ ตามสูตรคำนวณเนาะ
ครับผม
ตามสูตรคำนวณ สูตรคำนวณคือเขาจับเลขวิ่ง หลัก10หน่วยชนกัน ตามสูตรเลขวิ่งมา7กับ8กับฮู้จักว่าบ่มานำกัน0 1 2บ่มานำกัน
เอาละครับพี่น้อง มานี่สรุปแล้วอาจารย์เนาะ
เอาสรุปไปให้
ครับผม
FC เพิ่น
ทางให้นะพี่น้องเนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้สายเขมรพารวยนำเด้อ
ครับผมโอ้ อาจารย์ตั้ง ช่อง มีชื่อว่าสายเขมร
สายเขมรพารวย
ครับผม
ตั้ง98กัน เบื้องนำ
ครับผม
พิจารณากันพร้อมตรงเต็งพารวย
มีหยัง
บ้านสวนพารวย
พี่หยังสิอวยพรให้ FC บ่ครับผม
โอ้ก็ ไว้พรก็ตามสายคือเก่าเนี่ยเนาะ
ครับผม
เอาตามสายคามันเหล็กไอ้สูตรคำนวณเฮามันเข้าเนาะ
อ้าว
พยายามจะทีมเก้ากับศูนย์เด้อ FC แอดมินเฮา
ครับผมอ้าวรับพรน้ำพี่น้องเพื่อจะโชคดีกัน
ตั้งใจรับพร ข้ามีโชคมีลาภกันขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน ตั้งใจแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปหาเจ้ากรรมนายเวรคุณบิดามารดาคุณปู่คุณย่าคุณครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงนำประปบรักษา FC แอดมินผู้อยู่ทางไกลอยู่เมืองนอกเมืองหน้า ขอให้เป็นสะพานบุญให้ พระอาจารย์สายเขมร ให้พากันร่ำรวยร่ำรวยให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างคิดสิ่งใดไก่สมความปรารถนากินใหญ่บุกจกอย่าให้ลงกินใหญ่บกเกินหาดใหญ่ขาดเกินว่างสัปปะกะลังให้มันเต็มคือเก่าขอให้เป็นเศรษฐีในวันนี้ขอให้เป็นเศรษฐี นับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปให้เป็นเศรษฐีตลอดกาลเด้อขอให้สุขีสุขังสตังมีใช้กันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่1 มีนา 65ดิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุสาธุสาธ
สาธุเจริญพรเจุ ริญพรร่ำรวยร่ำ
นี่ครับโค้งสุดท้ายเด็กโอนได้มาแล้วครับเด็ก วันที่ 16 มีนาคมครับพระอาจารย์ปล่อยมาแล้ว 5059 วิ่ง 9 กับ 0 60 68 80 ครับ นี่เป็นแนวทางจับหยิบจับละสลากลอตเตอรี่เลยครับ เด้อ FC ท่านช่องก็ได้ คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอาจารย์ตึงๆพารวยครับคุณครับ